รายการโมโนซึคุรินิฮอนกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งโดยมีคุณทาคาราเบะเซอิจิเป็นผู้ดำเนินรายการ
高いですね、乗るとなるとね。
ผู้ผลิตรถยนต์ที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นก็คือ ISUZU แต่เมื่อสองปีก่อนบริษัท ISUZU มอเตอร์ญี่ปุ่นนั้นแทบเกือบจะต้องล้มละลาย เรื่องราวการฟื้นตัวของบริษัทที่น่าเหลือเชื่อที่ธุรกิจของบริษัทตกลงไปจนถึงจุดที่ตกต่ำที่สุด
そんな簡単に負けるわけにいきませんよね。 <laughs> だからもう作って作って作りまくる。
วันนี้รายการ Sunday Project จะมาติดตามถึงการต่อสู้ครั้งสำคัญของ ISUZU เมื่อมูลค่าหุ้นตกลงเหลือเพียง สามสิบเอ็ด เยน เมื่อสองปีที่แล้วราคาหุ้นของบริษัท ISUZU ตกลงถึง สามสิบเอ็ด เยนต่อหุ้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงวิกฤตของผู้ผลิตรถยนต์ที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น แต่ทว่าในตอนนี้บริษัทกลับมาสู่สภาพเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งและเริ่มกลับมาทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึงสองปีติดต่อกันการฟื้นกลับมาอย่างเหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นได้และเป็นไปได้อย่างไร
ISUZUの持ってる技術、ディーゼルエンジンやトラックですね。
เรียกได้ว่าเป็นการเลือกเอาส่วนที่เด่นที่สุดของตนเองออกมาใช้ได้อย่างถูกต้องในช่วงวิกฤตและใช้พลังงานสุดท้ายซึ่งก็คือการร่วมใจของพนักงานจนธุรกิจสามารถพลิกผันกลับมาได้
絶対受ける車作ってやるよみたいなところはありましたんで。
และการตัดสินใจเมื่อแปดปีที่แล้วถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญในการฟื้นกลับมาของธุรกิจ
汗、汗だくの <laughs> 状況でやっておりました。
บริษัท ISUZU มอเตอร์ประเทศญี่ปุ่นที่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้จาก สามสิบเอ็ด เยน